สวัสดีค่ะเพื่อนๆยอดออกแล้วเราคิดว่าจะเป็นอีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ออกแล้วของเราก็3 อาทิตย์นะคะออกแล้ว
เรามาแล้วนะคิดว่าจะเป็นอาทิตย์จะมา อีหลามาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหม
ดีใจมาก เราเพาะไป 3ลูกนะคะลูกแรกออกมาแล้ว
<laughs> ดีใจหลาย
ลูกที่2ก็กำลังแตกเลยค่ะ
แต่ว่า อันนี้ยังอายอยู่หนูอายอยู่หนูยังไม่ออกแต่เห็นไหมเพื่อนๆหนูมาแล้วนะ
ลูกที่3นี่เงียบกริบเลยถ้าใครคิดว่ามันไม่งอกรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรา เพาะไป3ลูกมันก็ยังออกมาไม่เหมือนกันเลยนะ
อันนี้คือเราทำปีแรกเนาะอะไรเป็นอะไรที่ภูมิใจมาก
มันแล้วแต่เนาะเราก็กะให้ไม่ถูกนะแต่ว่าเวลาเราเพาะก็
แต่อีกอันนึงยังไม่ออก เราคิดว่าเขาอยู่ในร่มมากไปเราอากาศเย็นมากไป
2-3 ลูกเนี้ยมันก็จะออกมาคนละแบบค่ะนี่อย่างเร็วสุดเลย
อุ้ย
3 อาทิตย์
ข้อยก็สิถิ่มไว้จั่งซี้ละให้เขา
โผล่มาให้เราเห็นดีใจหลาย
งาม
แล้วก็นี่เลย ดูดิโผล่มาติมิหนึ่งงามเชีย
ๆอีหลีเด้ <laughs>
ลูกก็ยังเขียวสดสวยดีค่ะ นี่ก็คือที่ของเราที่สิงสถิตของเรา
นี่ก็คือมุมที่เรามานั่งจิบกาแฟทุกวันเนาะ
เช้ามาก็จะมานั่งจิบกาแฟที่โต๊ะเล็กๆ แล้วก็จ้องค่ะจ้องค่ะจ้องกับซ้ายกับขวา
ถั่วเราก็ เลื้อยขึ้นค้าง
มันเป็นชีวิตของคนปลูกผักเนาะ
ขึ้นค้าง
ใครมีใครเป็นเหมือนเราบ้าง
ในนี่เรานะแตงกวา
ต้นแตงกวาเรา แตงกวาเรามีแบบ 3แบบเลยนะแบบฝรั่ง
มีปัญหาไหมไม่มีค่ะเดี๋ยว
แบบเกาหลีแล้วก็แบบฮอลแลนด์ที่ลูกดกๆอะค่ะ
ถึงเดือนที่ 2ที่จะเอาออก จะมีตอนเอาออกนี่แหละ
เป็นพวงๆอะ
คอยสิแกะจะออกจังใด
นู่นต้นมะกรูดเราเห็นไหม
<laughs> มันมวนกัน
มีกินแล้วนะช่วงซัมเมอร์เนี้ยมะกรูดนี่กินหมดแล้วแล้วก็บำรุงรดน้ำเขาก็จะแต
ต้วยต้วยอยู่ ต้นมะกรูดต้นนั้นเราก็เคยถ่ายตอนที่เขาแตกยอดเนาะ ตอนนี้เขาก็
กปีหนึ่งสองรอบ สองรอบนะเราว่า
แก่เก็บใบใส่แกงได้เรียบร้อยแล้ว
กินหมดนี้รุ่นนี้เดี๋ยวก็แตกใหม่ เดี๋ยวเราก็มาลงใหม่
นี่ก็คือคุณนาย
นี่เลยนางเอกของเราเลื้อยแล้ว
นางเอกของเรา เลื่อย
เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่ไปผูกตรงปลายอีกอันหนึ่งเพราะว่า
ก่อนจะเอาไปปลูกก็ต้องเอาไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันแง้กันโพด มันแน่นเกินไปก้านเดียวมัน3ยอดไปแล้วเนาะยอดที่4 ก็กำลังจะออกอีก
ทดลองงานเนาะ เอาไป ตากแดดตากลมวันแรกก็สัก 3 ชั่วโมง วันที่2 ก็เต็มวัน
ใครปลูกเป็นแนะนำหน่อยนะคะหรือเราอยากจะถามว่าต้องเด็ดยอดอีกไหมคะ
นะ วันที่ 3ก็เอาลงปลูกข้างนอกได้เลยค่ะ
เด็ดไปแล้ว1ครั้ง
ต้องหาผู้ช่วยนะเนี่ย
แล้ว เร่งให้ออกลูกเพื่อนแนะนำมาว่าให้เด็ดยอด
ให้ผู้ช่วยเอาถือไม้ไผ่เห็นไหมคะ ถือตรงนี้ไป
คือทุกยอดเลยใช่ไหมคะเป็นคำถามนะคะ
ยกขึ้นไปแล้วก็
สำหรับคนที่
เราเตรียมดินเตรียมอะไรให้เรียบร้อยแล้ว
ปลูกเป็นเดี๋ยวจะ อีกสัก 2-3 อาทิตย์เราก็จะเอาไปข้างนอกแล้วนะคะ
โอ้ยพระเอก พระเอก มาอีกแล้ว
เพราะว่าอากาศก็น่าจะ ดีขึ้น ที่อังกฤษ
นี่ก็คือที่นอนของเราค่ะหลังเลิกงานตอนบ่าย
สาวชัยภูมิกับหนุ่มอังกฤษค่ะ นี่คือที่สิงสถิตของเราค่ะเราก็จะนอนเล่นตรงนี้ทุกวันหยุดทุกวันว่างไม่ไปไหนค่ะ
มีความสุข อยู่ห่างกันไม่ได้ห้องนี้ก็จะอุ่นค่ะเสื้อผ้าเราก็จะตากอย่างนี้นะคนอังกฤษ
ก็นอนไปลุกนั่งดูผักรดน้ำต้นไม้เบิดมือเลยเด้บ่มีหยัง
<laughs> มีที่ตากผ้าห้องนี้ทำทุกอย่างเลยค่ะ ที่ทำงานแฟนนั่งอยู่ตรงมุมประตูนู่น เราก็มานั่งคุยกับผักเรา
ขำแล้วแล้วนี่สิ่งที่เราภูมิใจมากก็ปลูกเป็นอยู่อย่างเดียวเนี่ยไม่เป็นไร
ที่เราปลูกได้ผลที่สุดก็คือตะไคร้นะบ้านนี้
ถามว่าเป็นนี่ตายไหมตายนะ
เราไม่อดตะไคร้กินละ
ไอ้ที่เราเพาะไป
ตัวใหม่หมดเลยอันเนี้ยอันนี้เราตัดต้นใหญ่ไปหมดแล้ว
เราทำคลิปเรียวไปนั่นตายนะ ที่เพาะ 5 ต้นนั้นน่ะ
นี่ก็คือ
เพราะว่ามันหนาวเกิน
ต้นใหม่เขาหมดเลย
อันนี้ก็ต้นใหม่หมดเลยนะ
งามมากเลยอันเนี้ย
ต้นใหญ่เราตัดไปเพาะแล้ว
แล้วปลูกแบบดำนาเลยนะ <laughs> เสียบเสียบเสียบไปโลด
ตัดไปเพาะปลูกลงเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือต้นงอกใหม่หมดเลย
ดินอันนี้ก็เป็นดินเก่าที่ปนดินทราย
เราทำแบบเหมือนดำนาเลยนะ คือมันเยอะแล้วไม่มีที่จะไปก็ยัดลงไปเลย
แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปซื้อทรายเลยปีเนี้ย
ก็
อันนั้นก็คือ
เขียวสวยงามดีค่ะ พวกนี้ก็คือ
แตกเหมือนกัน ต้นใหม่ต้นเก่ารวมกันคือตะไคร้เราจะเยอะมากบ้านนี้
ไม่ใช่ดินที่เขาชอบนะคะคือเรายังไม่ได้ผสมดินทรายเดี๋ยวเราจะไปซื้อทรายมาผสม
กินตะไคร้ไม่ไหว
เขาไม่ชอบน้ำแห้ง
ว่าจะปลูกขายหน่อยเพื่อนๆว่าไงใครอยากซื้อบ้าง
เฮ้ยไม่น้ำแฉะค่ะเขาชอบแบบรดน้ำผ่านฉลุยแล้วก็
นี่ก็คือวิวรอบๆบ้านเนาะ
ไม่แฉะจัดนะคะ อันนี้แฉะมากก็เน่ารากเน่าดูแลยากมากเลย
โต๊ะนี่ก็ <laughs> โต๊ะกินข้าวเหรอใช่ค่ะแต่ว่า
ถ้าเราไม่ผสมดินทราย
they take all over
โต๊ะกินข้าว <laughs> ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ผักเต็มไปหมดเลยแฟนบอก
วันนี้ก็ฝนตกเบิดมืดเลยค่ะไม่ได้ไปไหนเด้อมันนี้
เขามีอีกโต๊ะหนึ่งใช่ไหมบอกจะทิ้งบอกไม่ทิ้งหรอกยังจะใช้
จะทำสวนก็ไม่ได้ทำ นี่เราจะบอกว่าเราอิจฉาข้างบ้านมากเลย
นั่นก็คือข้างบ้านค่ะแอบอิจฉาเขาตลอดเลย
ดูดิ เขาสองผัวเมียเขาแบบ
อันนั้นก็คือเขาปลูกบรอกโคลีม่วงเนาะแล้วเขาก็เก็บกินทั้งปีเลยนะปีนี้เราก็จะจัดการปลูกบ้าง
มีสวน ข้างบ้านละ เราก็อยากมีตรงนี้นะ แต่เราทำคนเดียวไม่ไหว แล้วก็ทำให้วิวบ้านไม่สวยด้วยก็เลย
อยากมาก มีผักเขียวๆกินเนาะ
ไม่ได้ทำ